ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดี
อ่ะป้าดาผมฝากให้ดาวด้วยครับ
โอ้โหเฮ้ย นี่มันกล่องเป็นร้อยเลยนี่ว่าที่ไอ้ไปถูกหวยที่ไหนมาวะไอ้ต้นเนาะถึงได้ซื้อของแพงๆอย่างนี้มาให้ดาวมันอะ
แหม คนเรามันจะมีตังค์มันไม่ได้นี่ไงครับ อ้าวก็วันนี้ผมไปเจอลูกค้าใจดีมานี่เขาแจกตังค์มาตั้งเยอะผมก็เลย <laughs> อยากซื้ออะไรดีๆให้ดาวบ้าง
ความจริงแล้วนะ ต้นน่ะน่าจะเก็บเงินเอาไว้ใช้นะไม่น่าต้องมาซื้อของแพงๆให้ดาวเลย
โอ้ยนี่ไม่เห็นจะต้องเกรงอกเกรงใจเลยเลยก็คนมันอยากให้เองอะ เฮ้ยนี่แล้วไม่ต้องฝากไปหรอกพรุ่งนี้ไปด้วยกันเลยดีกว่าไปให้ดาวมันเองกับมือมันคงจะต้องดีใจเนอะเออไม่ค่อยมี
ครับ
พี่ดา
ใครไปเยี่ยมมันด้วย
ไม่น่าต้องไปรบกวนต้นเขาเลยแค่เขาจะต้องพาเราออกไปซื้อของเนี่ยก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว
โอ้โหน้าดวงครับไม่ต้องเกรงใจครับผมเต็มใจครับ <laughs> ไปกันเลยไหมครับจะได้มีเวลาเลือกของนานๆเชิญครับ นะครับ
โอ้โหไม่ได้เข้าห้างซะนานเดี๋ยวนี้ข้าวของมันเยอะแยะมากมายซะจนละลานตาไปหมดเลยเนาะเสียอย่างเดียวแพงหูฉี่เลยว่ะ นี่อย่าไอ้เสื้อตัวนี้นะ นี่ ตัวตั้งเจ็ดแปดร้อยเนี่ย
จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้อยากจะซื้อนักหรอกไอ้เสื้อตัวละเจ็ดแปดร้อยขนาดเนี้ย แต่ฉันไม่อยากจะให้ดาวต้องอายขายหน้าเพื่อน
สมน้ำหน้าอยากส่งลูกไปเรียนพวกเศรษฐีเนี่ยมันก็ต้องเหนื่อยหน่อยนี้แหละ
อ้าวแล้วนี่ป้าดาด่าตัวเองหรือด่าใครกันแน่ครับ <laughs> แล้วตกลงป้าดาหรือน้าดวงกันแน่ครับที่ส่งดาวเรียนคอนแวนต์นะครับ
ก็นางดวงอะแหละ แหม อยากส่งหลานไปเรียนนะไอ้คอนแวนต์เนี่ย
นะนะอยากจะให้ดาวอ่ะเขาเรียนที่ดีๆเจอสังคมแล้วก็มีเพื่อนดีๆ จะได้ไม่ต้องจมปักอยู่ในสลัมอย่างพวกเรา
วันนี้รถติดจังเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแวะปั๊มเติมลมยางแป๊บหนึ่งมีใครจะซื้อของหรือเข้าน้ำไหมครับ
ชอบทานมะขามแก้วเหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอกค่ะลูกสาวชอบก็เลยจะซื้อไปฝากนะ
อืมคุณแม่ยังสาวอยู่เลย <laughs> ขอโทษนะคะ เสร็จหรือยังคะ ว่าอะไรอยู่ในมินิมาร์ทอะค่ะคุณรัฐ
สามีของคุณชื่อคุณรัฐเหรอคะ
ค่ะ นี่ไงคะกำลังมาแล้ว
เติมลมสักครู่ก็ไปได้แล้วครับ
ใจนะ
ครับ
ได้อะไรไหมจ๊ะ
คุณรัฐคะว่าอะไรกำลังคุยกับคุณคนนี้อยู่อะค่ะ เอ้าหายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เพลินๆคุณแม่ยังสาวคนหนึ่งอะค่ะ
ใครครับ
คุยกันถูกคอเชียวค่ะ หายไปไหนนะ
ต้น เสร็จหรือยังอะ
จะเสร็จแล้วล่ะครับพี่คนนี้ก็รอต่อคิวอยู่เหมือนกันน่ะ
เออ แล้วพี่ดาล่ะ
ป้าดาเข้าน้ำยังออกมาเลยฮะ
พี่ดา ไปเถอะไปเถอะรีบไปกันเถอะ
เฮ้ยอะไรของแกว่านั่งดวงอยู่ดีก็มาเร่ง
เออหน้าไปเถอะหน้า
อ๊ะ นี่ อะไรแกจะรีบไปไหนวะ
นี่ กลับเข้าไปก่อนพี่ดา
โอ๊ยอะไรเนี่ยฮะนางดวง นี่ อะไรของแกวะนางดวงแกเป็นอะไร ฮะทำท่าทางแปลกๆอะไรเนี่ย ใครเหรอ
พ่อของดาว
ไอ้นั่นเหรอ นี่ฉันต้องไปแทงกระบาลมันอีกพี่ดา พี่ดาเข้ามาก่อน แกไม่ต้องมาห้ามฉันเลยนะฉันรอวันนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วกว่าจะได้เจอไอ้ผัวเองสวยแก
พี่ดา แต่ถ้าพี่ไม่หาเขานะ เขาก็จะต้องกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตฉันกับลูกอีกแล้วถ้าเขารู้นะว่าดาวเป็นลูกของเขาความจริงมันก็จะถูกเปิดเผยว่าดาวก็เป็นลูกของฉันเหมือนกันน่ะ และความลับที่เราสองคนเก็บโลกสวยงามที่เราสร้างให้ดาวมันล่ะมันก็พังหมดใช่ไหมพี่ แล้วถ้าดาวรู้อีกล่ะว่าแม่ก็เป็นผู้หญิงขายตัว ดาวมันจะเสียใจขนาดไหน พี่ดา ฉันไม่อยากให้เขาเห็นเรา เข้าไปเถอะนะ
ดวง ดวง ดวงเดี๋ยวก่อนสิดวง ดวง
ไปเลยต้น
มีอะไรเหรอครับนายดวง
ไปเถอะไม่ต้องถาม
ครับครับครับ ดวง ดวงเดี๋ยว ดวงเดี๋ยวก่อนดวงเดี๋ยว ดวง
คุณรัฐคะ มีอะไรเหรอคะ
ผมคิดว่าผมผมเจอคนที่ผมรู้จัก
ณดวงครับ ผู้ชายคนนั้นคือ
เน่ เจ้านี่ค่ะ เอ็งสงสัยอะไร ขับรถไป
เออคุณน้องครับ คุณน้อง
ให้น้อยเอาไปซักแล้วก็รีดให้เรียบร้อยด้วย
อ๋อครับ เออ นี่มัน
มันไม่ใช่ของฉัน แต่สำคัญมาก บอกน้อยให้ดูแลให้เรียบร้อยด้วย
อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับครับได้ครับ อุ้ย น้อยน้อยน้อยนี่เอาผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ไปซักแล้วก็รีดให้เรียบร้อยด้วยนะ
นี่มันภาชนะของผู้หญิงนี่ของใครอะนะ
ของคนสำคัญของเจ้านาย
คนสำคัญเหรอ
จ้ะ
อ๋อ เป็นไรเนี่ย
เอาเป็นไรเหรอคะ
เป็นไรล่ะคะ ขอบใจมากจ้ะต้น
เดี๋ยวผมมารับเวลาเดิมนะครับน้าดวง
No kiss, no good. This is understood. It don't matter what you do, love will always see you through. No kiss, no good.
มาเหรอจ๊ะ อีดวง
No kiss, no good.
มันอะไรกันนะแขไข
ไม่ต้องมาทำเป็นหน้าแอบเปล่าเลยนะฉันไม่อยู่อาทิตย์เดียวเนี่ยแกแย่งแขกของฉันไปเลยเหรอ แกแล้วไม่อยู่ส่วนแกนะ ไม่แย่งแขกของกูทำไมฮะ ลุกมานี่เลย
หยุด ฉันบอกกี่ครั้งไง ว่าห้ามไปเรื่องกันที่นี่ ไม่อย่างนั้นจะถูกไล่ออก
ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ แขไขหาเรื่องฉันก่อน บอกว่าฉันแย่งแขกของเขา
หรือไม่จริง แกไม่ใช่เหรอที่แย่งท่านปืนของฉันไปอ่ะ
ไป กลับบ้านไป
อะไรนะ
ฉันไล่เธอออกไป คุณเธอมาเนี่ย เธอน่าจะสำนึกเอาไว้บ้างนะที่ฉันยังจ้างเธออยู่เนี่ย ทั้งทั้งที่เธออายุก็ขนาดนี้แล้ว ก็เพราะเธอบริการกับแขกดีไง แต่อย่ามีเรื่องแบบนี้อีกก็แล้วกัน
ค่ะ
แค่นี้แหละ แล้วอย่ามาทำงานสายแบบวันนี้อีกก็แล้วกัน ฉันไม่ชอบ อืม
อดทนอีกหน่อยนะดวง อีกแค่ปีเดียว ดาวก็จะเรียนจบ อีกปีเดียว เราจะได้ไม่ต้องทนอยู่ในที่แบบนี้อีก อีกปีเดียว